ทำไมผมถึงโดนฟ้อง เพราะว่าผมยื่นฟ้องเขาไปก่อน ผมอยากโดนฟ้องไง เพราะปกติเนี่ย ค่ายเพลงต่างๆก็จะฟ้องแต่คนที่ร้องเพลงเฉยๆ มันยังไม่เคยมีประวัติศาสตร์ที่ คนที่เขียนเพลงเอง ถ้าร้องเองโดนโดนฟ้อง ผมจะมาแถลง เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับ วันนี้เราจะมาเปิด ให้ทุกคนรู้กันว่าสัญญาจริงๆ เป็นยังไง เราจะมาบอกว่าพวกเรา โดนริดรอนสิทธิ์ พวกเราโดนละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญา อย่างไร เราจะมาออกเรียกร้อง เรื่องอะไร และอยากให้ทุกคนได้ประจักษ์วันนี้วันนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งที่เปลี่ยนแปลง วงการถึงแม้วันนี้ รุ่นพี่ๆผม อาจจะลำบาก รุ่นครูต่างๆที่เราเห็นกันอยู่ว่าในข่าวว่าทุกคนเนี่ย ลำบากอย่างแสนสาหัส ผมเป็นรุ่นกลาง ยังไงถ้ามันไม่ได้ในรุ่นผมก็ขอให้รุ่นต่อไปได้อิสรภาพนะครับ จริงๆผมจะบอกว่า ผมเขียนเพลงให้ทุกค่ายนะครับเพลงผมที่เขียนไปในค่ายต่างๆน่าจะประมาณ เกือบห้าร้อยเพลง ผมไม่ไม่เคยเซ็นสัญญา ที่เป็นขายขาดให้กับใครนะครับ แล้วทำไมผมต้องเซ็น เวลาผมเซ็นสัญญาทุกค่ายก็จะบอกผมว่า คุณจะได้เปอร์เซ็นต์เทป เท่านี้เปอร์เซ็นต์ทำนองเนื้อร้องเท่านั้น คุณจะได้ถ้าผมเป็นผมเป็น produce ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ค่าโปรดิวเซอร์เท่านี้ และหลังจากนั้นถ้าใครเอามาร้องใหม่ผมก็จะได้เท่าโน้นเท่านี้ แต่เราเป็นคนตัวเล็กๆเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแก้สัญญาค่ายใหญ่ๆหรอกนะครับแต่ค่ายเล็กๆบางค่ายเราอาจจะต่อรองกันได้บ้าง แต่เราดูแล้วว่าเราไม่ใช่สัญญาขายขาดครับ แล้วพี่ๆบางรุ่นบอกผมว่าถ้าเราไม่เซ็นเราก็ไม่มีข้าวกิน คือนักแต่งเพลงผมก็บอกไปว่าจนจนมาแต่กำเนิดอะคือถ้าไม่มันคล้ายๆนักมวยเลยเป็นงั้นไม่ไม่ก็เป็นนักแต่งเพลงรู้ว่าเอาทั้งที่รู้ว่ารุ่นพี่ๆก็ยังจนอยู่นะครับ ต่อไปก็มีคนก็บอกว่าสู้ยังไงก็แพ้คุณขายเขาไปแล้วนี่ คุณขายคอไปแล้วคุณจะเอาทองเขามาใช้ได้ไหม วันนี้จะทำให้ทุกอย่างประจักษ์ ผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่า ทรัพย์สินทางปัญญามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมบอกก่อนว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดกันทั้งหมดเราไม่โจมตีใครเพราะว่า ไอ้สัญญา buy out เนี่ยที่เป็นที่แบบได้เขาแก้ไปแล้วแต่เราไม่ได้แก้เนี่ย มันเป็นมาตั้งแต่ยุค ครูเพลงและค่ายเพลงต่างๆก็สืบทอดกันคือค่ายเพลงเวลาเขาซื้อเพลงเขาก็พยายามจะเขียนสัญญาให้รัดกุมที่สุดเพื่อให้เป็นของเขาแต่ผู้เดียวนะครับ ถามว่าค่ายเพลงผิดไหม เขาก็ต้องทำไปตามตามตามกันตามกันแล้วเราเราก็จึงบอกว่าวันนี้เราจะมา เปิดให้ทุกคนดูว่า ซึ่ง ผม มันเหลือเชื่อว่าผมอ่านคอมเมนต์เป็นพันๆหมื่นๆ ยังไม่มีใครรู้จริงๆเลยวันนี้ทุกคนจะได้รู้นะครับว่า ทรัพย์สินทางปัญญาคืออะไร เมื่อศิลปินนะครับ สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับจะมีกฎหมายการสร้างสรรค์และคุ้มครองสิทธิให้ศิลปินนะครับตามมาตราสิบห้า เรารัดรัดกันเลยว่า ศิลปิน เพลงจะมีสิทธิ์อยู่ ห้าสิทธิ์ สิทธิ์ที่หนึ่งสิทธิ์ทำซ้ำดัดแปลง สิทธิ์ที่สองสิทธิ์เผยแพร่ต่อสาธารณชน สิทธิ์ที่สามให้เช่าต้นฉบับสำเนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ส่งทัศนวัสดุภาพยนตร์หรือสื่อบันเทิง เราจะเห็นว่าหลังๆก็จะมีค่ายดิจิตอลบางค่ายซื้อเพลง เอ็ม วี ของบางค่ายไปเปิดพอหมดสัญญา ก็จบกัน นะครับ สี่ก็คือสิทธิ์ให้ประโยชน์เป็นลิขสิทธิ์ต่อผู้อื่น ห้าก็คือสิทธิ์อนุญาตตามศาลอันนี้ไม่สำคัญแต่ผมให้ดูขีดเส้นใต้นะครับ ตัวข้อสองสิทธิเผยแพร่ต่อสาธารณชนอันนี้เรื่องใหญ่แล้ววันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคม จะเป็นการปลดปล่อยสัญญาทาสอย่างแท้จริง นะครับ วันนี้ผมจะให้ดูสัญญาเพลงที่แท้จริงนะครับที่คนสงสัยมานานว่า มันเซ็นอะไร กับทางบริษัทจริงๆผมจะบอกว่ามันไม่ใช่บริษัทเดียวทุกบริษัทจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือสัญญายุคนั้นจะมีแค่ หน้าเดียวเท่านั้น แต่ผมให้ดูแต่เต็มหน้าว่าฟอร์งานเนี่ยสัญญาจะมีอยู่หน้าเดียวเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับว่า สัญญาเนี้ยกระทำ โดยบริษัทไอโปรโมชั่นกับผมอิทธิพลเสนีวงศ์ ณ อยุธยานะครับ อันนั้นสำคัญไม่สำคัญเท่าไหร่มาดูที่เพลงอะไรบ้าง หนังสือนี้ผมเซ็นสองเพลงคือไม่ด้วยไอรักกับไม่อาจเปลี่ยนใจ นะครับ เรามาดูกันว่าข้อสัญญามีอะไรบ้าง ผมไม่เคยขายลิขสิทธิ์ขาดนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่เรามาดูข้อที่สองนะข้อที่หนึ่งคือชื่อเพลงข้อที่สองก็คือ ผู้ขายนะครับ ตกลงขายลิขสิทธิ์เนื้อร้อง ดังกล่าวตามข้อหนึ่ง อัตราเพลงละ ห้าพัน บาท ย้ำชัดๆว่า ห้าพัน บาทเดี๋ยวฟังดีๆมันจะเกิดอะไรขึ้นจาก ห้าพัน บาท นะครับ ผมพูดเลยแล้วกันว่า เวลาเราจะไปจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งหนึ่ง คุณเข้าไปดูในกรมทรัพย์สินทางปัญญาว่าบริษัทส่วนใหญ่จะระบุเอาไว้ว่า จ่ายครั้งหนึ่ง สี่หมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่ง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงต่อให้ซี้กันขนาดไหน พี่ชายผมคนหนึ่งในค่ายผมไม่พูดชื่อดีกว่า ไปขอใช้ลิขสิทธิ์ จะจัดคอนเสิร์ตตัวเอง โดนครั้งละห้าหมื่น ยี่สิบเพลงก็คือล้านหนึ่งมากกว่านะครับ ข้อที่สองคือการซื้อขายนี้ ผู้ซื้อมีสิทธิ์ จะนำ เนื้อร้องทำนองดังกล่าวไปผลิตเป็นแผ่นเสียง และนำไปทำโสตทัศนวัสดุ ขึ้นมาจำหน่าย ในนามของผู้ซื้อเองตลอดไป นะครับ แล้วข้อสี่ก็คือผู้ขายสัญญาว่า จะไม่นำสิทธิ์เนื้อร้องนี้ไปขายใครอีก ถ้าไปขายคนอื่นหรือผิดสัญญาผมก็ต้องเสีย หนึ่งแสน บาท ข้อห้าเดี๋ยวจะส่งให้ทุกคนดู ไม่มีอะไรเลย เห็นไหมครับว่าที่ผมเปิดให้ดูว่าลิขสิทธิ์มีอยู่ห้าสิบเนี่ย บริษัทได้จากผมไปแค่ สองสิทธิ์ คือสิทธิ์ทำซ้ำและดัดแปลง กับสิทธิ์ทำโสตทัศนวัสดุเพื่อออกจำหน่ายเท่านั้น และ มิหนำซ้ำนะครับ ยังมีข้อตกลงตอนท้ายอีกว่า ข้อตกลงพิเศษ หากผู้ซื้อ ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนื้อร้องตามสัญญานี้นำเพลงหนึ่งเพลงใดไปให้คนอื่นร้องเพื่อบันทึกเสียง โสตทัศนวัสดุใดๆก็ตาม จะยินยอมตอบแทนให้แก่ผู้ขายอีกเป็นจำนวนครั้งละ ห้าพัน บาท แต่ ผู้ขายมีหน้าที่มารับค่าตอบแทนด้วยตนเอง นั่นหมายความว่าถ้าถ้าผมไม่ไปรับด้วยตัวเองก็ จะไม่ได้ แล้วก็ก็มีลายเซ็นถูกต้อง นะครับ จะเห็นได้ว่าอีกสามสิบ ยังอยู่กับผม แต่ บริษัทต่างๆได้เอาสิทธิ์ของผม ไปขึ้นสู่อันนี้ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นของผมแล้วกันรอจนกว่าศาลจะตัดสิน ซึ่งจริงๆเนี่ยโดยเนื้อความมันเป็นของเราอยู่แล้วแต่ว่าใครก็ไม่มาซื้อกับผมหรอกเพราะว่าเราก็ตัวเล็กตัวน้อยเขาก็ต้องใครจะเอาไปร้องไม่อาจเปลี่ยนใจไปร้อง เขาจะซื้อกับผมหรือซื้อกับ กับบริษัทเขาก็ต้องซื้อกับบริษัท ถูกไหมครับ ฉะนั้นเราไม่เพราะว่าในกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้ขึ้นชื่อพวกผมเอาไว้ว่า เป็นแค่คนแต่ง และสิทธิ์เป็นของบริษัทฉะนั้นสิ่งนี้จะถูกต้องไม่ถูกต้องถ้าศาลตัดสินเราจะรู้เพราะยังประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมีศาลตัดสินยังไม่เคยมีนักแต่งเพลงนักนักร้องคนไหน ที่สู้จนถึงสุดทาง นะครับ และนี่ก็คือเพลงไม่อาจเปลี่ยนใจที่ผมเขียนไว้ในยุคนั้นตอนแรกมันชื่อเพลงว่า รักเธอได้ไหม นะครับเพลงนี้พี่หนูวิเตอร์เป็นคน เรียบเรียง นะครับเนื้อร้องของเอจิตเอ้ยคำทำนองเอจิตพลผมเป็นคนเขียนเนื้อนะครับ ทีนี้ ก็มาถึงว่า วันนี้ จริงๆผมมีหลักฐานอีกหลักฐานหนึ่งนะ ซึ่งถ้าผมปล่อยหลักฐานตัวนี้ออกไป จะสะเทือน ทั้งวงการทุกค่ายเพลงด้วยไม่เฉพาะค่ายใดค่ายหนึ่ง จะเป็นสัญญาที่ปลดแอกทุกคนออกสู่อิสรภาพทั้งหมดแต่ผมขอ ทางกฎหมายขอให้เก็บเอาไว้ก่อน สิ่งที่พวกเราต้องการก็คืออิสรภาพนะครับและเราถูกเอาเปรียบอะไรบ้าง เมื่อก่อนนี้เราได้เปอร์เซ็นต์เทปซีดีนะครับผมจะบอกว่าดีเลยแหละผมอยู่บริษัทเนี่ยได้ได้เดือนหนึ่งสองแสนสามแสนหลักฐานผมก็มีนะเปิดให้ดูก็ได้แต่ว่าเอาไว้วันหลังละกันหลักฐานที่ผมรับเปอร์เซ็นต์จากบริษัทมา เจมขายล้านหนึ่งดังขายล้านสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไป produce ด้วยเราก็จะได้ม้วนละห้าสิบม้วนละบาทถ้าเป็น produce เรื่องเนื้อจะได้อีกห้าสิบตังค์นะครับ อ่า เราถูกละเมิดอะไรบ้างหนึ่งคือการจัดเก็บลิขสิทธิ์ต่างๆผับบาร์คาราโอเกะห้องอาหารที่คุณเห็นว่าการเก็บรายได้ ต่อมาก็คือสตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งนะครับที่ขึ้น ผมจะบอกว่าทุกสตรีมมิ่งเนี่ย เขาจะกันค่าลิขสิทธิ์เอาไว้ อันนี้บอกให้เป็นความรู้อย่างเพราะพอเอิญว่าผมเป็นกรรมการบริษัท เอ็ม ซี ที นะครับ ลิขสิทธิ์ดนตรีแห่งประเทศไทยมาหลายสมัยเนาะด้วยด้วยการเลือกตั้งนะครับ สตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งผมยกตัวอย่างอย่างเช่น YouTube YouTube จะกันค่าลิขสิทธิ์เผยแพร่ต่อสาธารณชนเอาไว้ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ save ตัวเอง ก็จะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาโยนให้กับประเทศต่างๆที่ใครเป็นเจ้าของสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ทำซ้ำดัดแปลง สิทธิ์ สมทัศนวัสดุหรือว่าสิทธิ์เผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ ฉะนั้นเงินเงินก้อนนี้ ประเทศนี้น่าจะมีเกิน สองพัน ล้านต่อปี คือจะโยนมาให้กับบริษัทต่างๆโดยเฉพาะบริษัท เอ็ม ซี ที ที่เป็นกลางอย่างเดียวที่ดูดูค่ายเพลง เอ็ม ซี ที ที่จะดูวัตเตอร์ดัก ดูค่ายอินดี้ต่างๆ Universal อ่า Sony แล้วก็ดูพวกค่ายลองเข้าไปดูได้นะครับว่า เอ็ม ซี ที ดูค่ายไหนบ้างไม่เกี่ยวกับ ไอ เอส Grammy นะครับ เอ็ม ซี ที ได้รับเงินปีที่ผ่านมาเนี่ยจากดิจิทัลแพลตฟอร์ม แปดร้อยห้าสิบ ล้าน ผมไม่รู้หรอกว่า บริษัทใหญ่ๆ ที่เราเขียนเพลงเอาไว้เขาได้เท่าไหร่ นะครับอันนั้นก็ต้องถ้าผมคดีผมชนะแล้ว เราก็ต้องมาดูกันนะครับต่อไปก็คือ ละเมิดโดยการเอาไปให้ทีวีช่องต่างๆไม่ว่าประกวดร้องเพลงหรือว่าอะไรต่างๆที่สมมุติว่าถ้าเขาจะขอไปร้องเป็นเพลงก็เพลงละสี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่นแล้วแต่หรือบางบางเพลงอาจจะแพงแต่บางรายการก็จะเหมาไปเลยอย่างเช่นรายการประกวดร้องเพลงก็จะเหมารายการนี้ขอสามล้านบาททั้งปีรายการนี้ขอสองล้าน หนึ่งล้านอันนี้เขาจะมีอยู่แล้วในกรมทรัพย์สินนะว่าอัตราเนี่ยเท่าไหร่ทุก อ่าซึ่ง แล้วก็งานคอนเสิร์ตต่างๆใหญ่ๆเราก็ไม่ได้เคยได้รับสิทธิเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ คือ ให้ทุกคนเข้าใจชัดเจนก่อนว่า สิทธิเผยแพร่ กับ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทจะได้ไปอยู่แล้วเนี่ย บริษัทได้ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ย แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเหมือน ที่เราเมื่อก่อนเราเคยได้เทปซีดีแต่พอแพลตฟอร์มมันเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วเราไม่ได้เนาะเราก็อยากจะเรียกร้องตรงนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันอยู่ในหัวใจพวกเราตลอดมา คุณจะเห็นว่าไปเปิดดู YouTube เก่าๆผมได้สู้กันมาเป็นระยะเวลาหลายปีมากเพราะว่าผมเห็น ครูเพลงต่างๆ รู้จักเพลงโกหกหน้าตายไหมครับ รู้จักเพลงทั้งรักทั้งเกลียด ครูเพลงนะครับ มนตรีผลพันทินเนี่ยแต่งเพลงที่ฮิตไว้มากมายแต่ก็เสียชีวิตอย่างอนาถา ตายอยู่ในบ้านคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวสามวัน ถึงจะรู้ว่า ญาติถึงจะรู้ว่าเขาเสียชีวิต เขียนเพลงขนาดโกหกหน้าตายเนี่ย ดังทั้งประเทศ ชีวิตพวกเราควรเป็นอย่างนี้อีกต่อไปเหรอ มีอีกหลายๆศิลปินที่พวกเราต้อง เรี่ยไรเงินกันเพื่อเพื่อซื้อโลงศพ เราต้องจัดคอนเสิร์ต พี่แดงเพื่อเสีย เราจัดคอนเสิร์ตให้พี่แดงเขาจัดได้ร้านเล็กๆพี่แดงเนี่ย เป็นโปรดิวเซอร์ให้นิตยาบุญสูงเนิน เพลงกอดฉัน สาวบางโพ แกก็ไม่เคยได้อะไรเลย มัน มันมันกดทับพวกพวกเรามาตลอด พี่น้องเรา โดนไล่จับลิขสิทธิ์เพราะว่าประเทศมีบริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์สามสิบสองบริษัท ที่เรารู้กันนะฮะผมอยากฝากรัฐบาลให้ ไกล่เกลี่ยกันให้เหลือหนึ่งบริษัทเหมือนกับอเมริกาถ้ามันเหลือบริษัทเดียวเนี่ย เราจะรู้ว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ย เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ทุกวันนี้เวลาแฟนเพลงขอเพลงมาเพลงอะไรฮิตอ่ะบางทีผมก็ต้องร้อง แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นของของค่ายไหนหรอกวันหนึ่งเขาจะมาฟ้องผม หรือว่าเราใครเคยมีประสบการณ์มาเปิดบาร์ผับคาราโอเกะแล้วจะมีสามสิบสองบริษัทมาไล่จับแจกคุณเนี่ย ถ้ามันมีองค์กรเดียวเหมือนอเมริกาเหมือนสิงคโปร์เขาก็จะสามารถ ระบุได้ว่าไอ้ตัวที่มาจับเรานะบางคนมันไม่ใช่ตัวจริงนะ มันไปทำเพลง Copy Handyman แล้วมันก็มาไล่จับคนมันเป็นคดีอาญานะแล้วมันติดคุกเขาก็เลยจ่ายใต้โต๊ะ ประเทศนี้ผมบอกเลยนะเดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันนะใครที่โดน เอาเปรียบนักร้องนักแต่งเพลงศิลปินหรือว่าร้านรวงต่างๆที่โดนจับนะ เราต้องต้องเรียกร้องกันต้องต้องทำพี่น้องเราโดนทุกคนครับศิลปินเราโดนคนบางคนก็โดนสามแสนห้าแสนก็คือหมายถึงว่าเราก็ต้องจ่ายให้ค่าย เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมถึงโดนฟ้อง ผมต่างกับคนอื่นยังไง แต่ก่อนที่ผมจะจะบอกว่าทำไมผมโดนฟ้องเนี่ย ผมบอกเลยแล้วกัน ผมอยากโดนฟ้องไง เพราะปกติเนี่ย ค่ายเพลงต่างๆก็จะฟ้องแต่คนที่ร้องเพลงเฉยๆแต่เผอิญผมมันเป็นคนที่เขียนเพลงเองด้วยมันยังไม่เคยมีประวัติศาสตร์ที่ คนที่เขียนเพลงเอง ถ้าร้องเองโดนโดนฟ้อง ดังนั้นสิ่ง ทำไมผมถึงโดนฟ้องเพราะว่าผมยื่นฟ้องเขาไปก่อน ผมรวมตัวกันสามสิบกว่าคน ว่าผมต้องการความยุติธรรมผมไปร้องต่างที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ร้องเรียนต่างๆไปย้อนดูได้ไปสภาทนายความไปที่นู่นไปที่นี่ไปหาทนายหลายคน บางคนเขาก็ไม่อยากว่าความให้เพราะว่าเขาเขาบอกว่า ขายเขาไปแล้วนี่คุณแพ้เขาอยู่แล้วแม้แต่กรมทรัพย์สินทางปัญญายังบอกพี่ชมพูว่า คุณขายบ้านไปให้เขาแล้วอ่ะ เขาไปขุดเจอบ่อน้ำมันอ่ะ คุณจะไปเอาน้ำมันเขาได้ยังไง ตรรกะนี่แหละครับออกมาจาก รัฐบาลออกมาจาก ข้าราชการ ผมเปิดให้ดูแล้วนะว่า มันสมองของมนุษยชาติมันไม่ได้มีแค่สิทธิ์เดียว
ในเนื้อหาสัญญามันมีบอกไหมว่า เอาตอนนั้นสมมติมีแค่เทปซีดีแล้วแพลตฟอร์มในอนาคตที่เกิดขึ้นที่ณตอนนั้นย้อนกลับไปไม่มีอะเราจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ไหม
ในสัญญาบางบริษัทจะระบุเลยว่าคุณได้เปอร์เซ็นต์เทปเท่านี้เท่านี้แต่บางบริษัทจะทำด้านนอกเอา อ่า และมันยังไม่เกิดขึ้นไงครับยุคนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นก็เลยยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะมีรายได้จากการเผยแพร่ต่อสาธารณชนและ ดิจิทัลแพลตฟอร์ม
เราไม่สามารถเรียกร้องร่างสัญญาใหม่ได้หรอคะในเมื่อแพลตฟอร์ม วันนี้มันเกิดขึ้น
โลกมันหมุนไปใหม่แล้ว
โลกมันเออ
ไปอนาคตอาจจะมีแพลตฟอร์มใหม่ที่
เออ
อ่า
อื่น
มากกว่านี้
ใช่
อีก
เกิดขึ้นอีก
เราเรียก เรียกร้องไม่ได้ครับ ก็ เขาก็คิดว่าเป็นของเขาไง เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งผมบอกว่าผมมีหมัดหนักหนักหนักกว่านี้อีก เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงไหม
มันเป็นไปได้ไหมอะ
แต่ ครับ
ว่าเราจะเอาคำร้องทำนองกลับมาเป็นนักแต่งเพลงเองว่าส่วนใหญ่มันจะต้องระบุว่าเราให้เขาไปกี่ปีกี่ปีกี่ปี
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่ ถามดีนะครับถามว่าเราจะระบุได้ไหม เอ่อสัญญามันไม่เหมือนกันเลย ผมจะบอกว่าแต่ละค่ายแต่ละยุค ไม่เคยเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมมีหมดเลยนะผมมีสัญญาโซนี่ผมมีสัญญา เอ่อ แกรมมี่ผมมีสัญญากับทุกค่ายเอางี้ดีกว่า และมันไม่เคยเหมือนกันเราตีไม่ได้เลยว่าอันไหนจะกลับคืนมาของเราอันไหนไม่ได้ระบุปีอันไหนไม่ได้ระบุคำโน้นคำนี้ แต่เราระบุชัดว่าเราไม่ได้ขายขาดกับ เขาแบ่งต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรา เพราะว่าเราเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังนี่เวลาเขามาคุยกับเราเขาก็ต้อง offer เราว่า เขาจะมอบให้เราทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ขอให้เราเซ็นสัญญาให้เขา
ทีนี้ที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นค่ายฝั่ง ทางไหนคะ ที่เรื่องฟ้องร้องกัน
อ่าที่มีปัญหาจะเป็นค่ายไหน บริษัท จะมีอยู่สามแบบ แบบที่หนึ่งมันเพิ่งเพิ่งมีในยุคนี้เองที่จ่ายแบบยุติธรรมผมผมรู้ว่าน้องๆบางคนได้นะ คือน้องๆบางคนได้ได้ส่วนแบ่งแบบยุติธรรมเลย นะครับ และแบบที่จ่ายแต่ไม่ยุติธรรม กับแบบที่ ไม่จ่ายเลย นั่นมีสามแบบ ก็ไปดูอ่านก็ว่าเป็นค่ายไหนบ้าง
อ่าในส่วนที่เราโดนฟ้องครับ มีโอกาส มีโอมีโอกาสชนะหรือมีโอกาสยังไงบ้างไหมครับ
มันเป็นของผม แน่นอนแต่ว่าโอเคเราจะบอกว่ามันน่าจะเป็นของผมแล้วกันเพราะว่ารอให้ศาลตัดสิน แต่ถ้าจะเจรจาผมยินดีคุยแต่ว่า เราต้องอยู่ในอยู่ในเงื่อนไขที่พี่น้องทุกๆคนยอมรับได้ผมไม่สามารถที่จะ เอาตัวรอดคนเดียวเลยเราก็ต้องคุยกันเป็นฉันทามติหรือว่าต้องให้ผู้ใหญ่ ของประเทศนี้มาช่วยรับรองกันว่าโอเคเราจะดูแลช่วยเราจะไปด้วยกันเราจะเราจะรักกันนะเนาะอยากไม่ไม่อยากลบหรอกแล้วแล้วผมผมฝากทุกคนด้วยนะครับ อ่าพระพุทธชินราช มาเข้าฝันเนาะในหลายๆอย่างที่ทำที่เกิดขึ้นมาวันนี้แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้ผมนอนเนี่ย ท่านบอกว่าอยาก อยากให้คนไทยรักกัน ก็คือ ท่านบอกว่า ผมเห็น นิมิตแล้วผมชื่นใจมากเลยท่านบอกว่า ถ้าท่านยังอยู่วันนี้ ท่านจะรักทุกคน จะรักทุกสี จะให้สิ่งที่ดี ฉะนั้น จงอยู่ข้างความรัก เพราะว่าความเกลียดชัง มันหนักหนามาก เราผมประกาศวันนี้ว่าทีแรกเราตั้งธงว่าเรา ไม่เจรจาให้ศาลตัดสิน แต่ถ้าเราคุยกันได้แบบ มีคุณธรรม ถ้าเราคุยกันได้แบบมีผู้ใหญ่ ผมว่าถ้าเราจบแบบเราไม่ต้องรบกัน ไม่ต้องฆ่าฟันกัน นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดี
แต่จริงๆหลายคนก็ยังมองว่าเรื่องเนี้ยก็ยัง มันก็ยังยากในแง่ที่ว่า จะมีใครยอมเปลี่ยนแปลงอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เนี่ยนะครับฝากฝาก
ด้วย
ฝากจริงๆผมว่า หลายๆหลายๆองค์กรเนี่ยกลัวสื่อแล้วก็กลัวพลังของประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยเนาะ เวลาเห็นคนรังแกถึงได้มาถึงจุดนี้ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำก่อนหน้าก่อนหน้านี้ผมพยายามเยอะมากเลยพยายามหาทนายที่เก่งๆทนายดังๆเพื่อจะประกาศให้เรา ไปหาใครเขาก็ สู้ไม่ได้แพ้กับไม่อยากทำไม่อยากสู้กับค่ายใหญ่บ้างหรือว่าบางคนก็ คิดแพงนะบางคนโอ้โหคิดห้าแสน ผมเจออุ้ย อุ้ยเลย แล้วเราก็ถอย
ไอ้ส่วนหนึ่งของพี่คือการเรียกเรียกสิทธิ์ไอ้ที่ว่าลิขสิทธิ์ห้ามเผยแพร่อะไรนั่นส่วนหนึ่ง ทีนี้การที่พี่ถูกฟ้องเนี่ยพี่ถูกฟ้องฐานะที่เป็นนักแต่งเพลงในฐานะที่เป็นศิลปินเอาเพลงมาร้อง แล้วทีนี้ก่อนที่จะไปร้องเนี่ย พี่ได้มีการติดต่อไปทาง อาร์ เอส เพื่อสอบถามไหมว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี้มาร้องเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่มันจะยังไงแล้วเราถึงมองว่ามันถูกหรือมันแพงอย่างไรอะไรอย่างอันนี้ขอความรู้หน่อย
ได้ติดต่อไปไหมไม่ครับผมต้องการให้ เขาฟ้องนะ ซึ่งเขาก็ไม่ฟ้องผมสักทีหนึ่งหลายๆคนโดนโดนจะไม่ฟ้องแต่ก็จ่ายไปจ่ายสองแสนห้าสามแสน ก็ ก็ทุกทุกค่ายนะเราเราไม่ว่าแต่ค่ายใดค่ายหนึ่งก็ แล้วเราร้องงานใหญ่ไม่ได้ อ่าพี่ชายผมคนหนึ่งโคตรดัง ขึ้นไปร้อง เด็กเทปหนึ่ง แล้ว เจ้าภาพบอกว่า เคลียร์ลิขสิทธิ์ได้แล้วทั้งสองฝั่งเขาอยู่ทั้งสองที่ พอขึ้นไปบนเวที มากระซิบบอกไม่ได้ ได้ค่ายเดียว และเพลงอีกค่ายหนึ่งโคตรดัง ร้องไม่ได้ยืนร้องไห้บนเวที แฟนเพลงบอกผมเข้าใจพี่ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจพี่ เนี่ยเราจะให้ประเทศนี้เป็นอย่างนี้ กันอยู่อีกเหรอ คือมันมีการกีดกันทางการค้า ถ้า ประเทศนี้มันเหลือบริษัทจัดเก็บหนึ่งเดียวเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณจัดคอนเสิร์ตคุณจัดไปเลยคุณเสียเท่านี้เปอร์เซ็นต์ของบัตรคอนเสิร์ตใครจะจัดก็ได้ครับคอนเสิร์ต วันนี้ศิลปินดังๆคุณเห็นไหมว่าใครจัดคอนเสิร์ตเองได้ แล้วเวลาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆโอ้ได้เงินหลายร้อยล้านเนี่ยศิลปินได้ค่าจ้างแค่คนละห้าห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งผมถามมาได้ที่ว่าดังๆเนี่ยเขาไปจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆรวมๆกันนะ เขาก็เหมือนไปร้องที่เดียวเอง ซึ่งทุกคนควรจะเข้าถึงเพลงได้พี่น้องประชาชนทุกคนควรเข้าถึงเพลงได้ทุกคนโดยที่คุณรู้ว่าและจริงๆการรวมกันผมเชื่อว่าเก็บได้มากกว่าที่คุณแยกกันเก็บอีกนะสามสิบสองบริษัท คุณคิดดูว่าคุณจะจ่ายเงินทั้งสามสิบสองบริษัทเพื่อเปิดร้านกาแฟร้านเดียวเปิดผับที่เดียวเนี่ยคุณจ่ายไหวไหม แล้วคุณก็ต้องโดนเขาไล่จับอ่ะประเทศนี้มันจะปล่อยให้เป็นมาโดนไล่จับกันอย่างนี้อีกเหรอพรบครับหนึ่งเดียว จริงๆมันไม่ใช่หนึ่งเดียวสักทีเดียวมันจะเป็นสองก็คือ ถ้าเป็นต่างประเทศอเมริกาเขาจะมี ซี แซค กับ Phonorize ซี แซค จะเป็นองค์กรของนักแต่งเพลงไปรวมกันแล้วเก็บทีเดียว Phonorize เป็นองค์กรของ Publisher หรือค่ายเพลง ฉะนั้นสององค์กรนี้ในประเทศไทยก็รวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วเขาก็เก็บเพลงสากลเนี่ยสังเกตดูคุณจ่ายที่เดียวเลย เอ็ม ซี ที คุณร้องเพลงได้ทั้งโลก แต่ถ้าเมืองไทย เราไปคาราโอเกะแล้วก็รู้ร้องเพลงนู้นก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้ก็ไม่ได้มันเกิดอะไรประเทศนี้ต้องเปลี่ยนแล้วครับ Wind of Change